Amazing Tarot Amazing Tarot
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวธาตุไฟนะ เข้าสู่พลังงาน random นะคะ วันนี้กับเรื่องราวความรักว่า ราศีอะไรหนอที่จะเป็นคนเข้ามา และเป็นกฎเกณฑ์รักเก่าที่จะกลับมารอบนี้หมาจะคบกับคุณได้ยืดยาวค่ะ ความตั้งใจของเขาคือตั้งใจจริงๆแล้วนะ ที่จะกลับมาขอโอกาสกลับมาเป็นความรักความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งค่ะ มายินดีต้อนรับพลังงานของคลิปนี้กับชาวธาตุไฟ นั่นหมายถึงว่าคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เป็นราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู ฟัง random นี้ไปพร้อมๆกันนะ ก่อนอื่นนะคะ ผู้ทำนายขอไปเริ่มต้นที่หัวข้อของคุณก่อนนะคะ หัวข้อวันนี้เน้นย้ำอีกหนึ่งรอบนะ ราศีคนรักเก่าราศีใดที่เต็มใจพร้อมใจ และอยากจะกลับมารักกับคุณอย่างยืดยาวอ่ะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ใครกำลังรออยู่หรือเปล่านะคะ เรามาว่ากันเขาดูฐานดวงของคุณก่อนว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหม คนที่เจอ random นี้นะคะ ก็คือเจ้าของคลิปนั่นเองเป็นไปได้หรือเปล่า มีพลังงานที่โชคชะตานำทางให้คุณมาเจอคลิปนี้ จะด้วยความบังเอิญหรือโชคชะตาพามา เราก็ต้องมาลุ้นว่าพลังงานนี้เชื่อมโยงกับเราหรือเปล่า และบรรทัดที่2นะคะก็จะเป็นราศีของเขานักษัตรของเขานะคะ วันเดือนปีเกิดของเขาจะปรากฏหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะหมาเจาะประเด็นเจาะตรงๆกันไปเลยนะ ขอดูพื้นดวงของคุณก่อน ตำแหน่งนี้คือความว่างเปล่าค่ะ ตำแหน่งต่อมาคือความกังวลใจ ตำแหน่งต่อมาคือรักที่จากจร เกณฑ์นี้นะคะเข้าสู่เกณฑ์ของชาวธาตุไฟที่มีความรักการจากไปครั้งที่แล้ว เป็นการจากไปแบบห่างเหิน หยุดการติดต่อไปเลย เงียบหายกันไปเลย หรืออยู่ดีๆเราก็ไม่เข้าใจกันต่างคนต่างไปมีอิสระซึ่งกันและกัน แสดงว่าเคสนี้ไม่ได้เจ็บช้ำน้ำใจนะ ไม่ใช่แบบบัวช้ำ ไม่ใช่บัวเน่านะ ดังนั้นเป็นความรู้สึกที่อยู่ดีๆเราก็หมด อารมณ์ความรู้สึกนั่นเอง ก็คือขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเจอเคสไหน แต่ว่าความสัมพันธ์นี้เหมือนดวงชะตาบอกว่ามันจะเป็นไปได้หรอ ตัวคุณนั่นแหละค่ะมันจะเป็นไปได้หรอ ในเมื่อเราเลิกกันไปแล้ว เราไม่ได้ติดต่อกันนานมาก แล้วเราก็เลิกกันไปด้วยความรู้สึกแบบมันหมดใจจริงๆ มันคุยกันไม่รู้เรื่อง เราทั้งคู่ไปต่อด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าเขาต้องไปอยู่เมืองนอกเราอยู่เมืองไทยความรักมีอุปสรรคความรักมีระยะทางก็ห่างหายกันไปเลยน่าจะเป็นเคสนี้มากกว่าที่เป็นต้นเหตุของความสัมพันธ์ที่เลิกกันไปและมันก็หยุดการติดต่อไปโดยปริยายเมื่อหยุดการติดต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือการขาดหายแบบไร้ร่องรอยไร้วี่แววค่ะมันจึงเป็นความรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมทั้งที่มันอาจจะมีคนที่อยู่ในใจคุณอยู่ก็ได้ ไปต่อค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรื่องราวของคุณจะเป็นอย่างไรยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ยินดีต้อนรับสู่การพยากรณ์กับอาคารเวทมนต์เปิดแล้วจ้า เรามาเปิดกันเข้าสู่บรรทัดที่2ใครหนอที่จะมีเกณฑ์กลับมาและคุณอาจจะไม่ได้จินตนาการนึกถึงเขาก็ได้นะคะกลับมาแน่ค่ะ King of Cup นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะความรักครั้งนี้เรื่องราวเหล่านี้เข้าสู่ไพ่เล่าเรื่องในตำแหน่ง2จะเป็นเรื่องราวราศีนักษัตรและฐานวันเดือนปีเกิดของเขาจะปรากฏขึ้นมาขอเพียงแค่คุณนึกถึงว่าคนคนนั้นคุณยังจำได้ไหมนะคะเพื่อเป็นการลองดูว่าตรงกับเขาหรือเปล่านะคะก่อนอื่นค่ะเปิดใจกว้างๆคลิปนี้ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนใช้วิจารณญาณนะคะบางคนตรงมากๆแบบ Amazing มหัศจรรย์แนะนำอย่านำคำพยากรณ์เป็นตัวชี้วัดดวงนะคะมาพูดคุยดูดวงส่วนตัวทักถาม ID ไลน์ผู้ทำนายอยู่หน้าปก YouTube กับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้เข้าใจตรงกันนะโอเคไปต่อค่ะในด้านของการใครสนใจอยากเรียนไพ่ยิปซีใครสนใจอยากให้ทำนายเรื่องของกราฟชีวิตการใช้เพนดูลัมออกคำพยากรณ์อยากเรียนรู้ตัวเลขเบอร์มงคลเสริมดวงนะคะอาชีพหรือแม้กระทั่งการตั้งชื่อตามศาสตร์ตุ๊กตาไขนามอันนี้รับบริการตั้งชื่อไม่ได้สอนนะคะยินดีต้อนรับค่ะเรามาเข้าสู่เรื่องราวไพ่เล่าเรื่องกันดีกว่ากับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับหัวจิตหัวใจของคุณนะคะลุ้นๆตุ้มๆต่อมๆกันน่าดูเนาะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะเขาคนนั้นนะคะเป็นคนที่ พลังงานของเขาเป็นคนอยู่ในเกณฑ์ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎใช่คนรักเก่าของคุณไหมคะมีอีก3ราศีค่ะราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกัน6ราศีนี้ถ้าตรงแล้วไปให้จบคลิปแต่ถ้ายังไม่ตรงไปฟังให้ตรงนักษัตรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะนักษัตรของเขาเป็นคนที่เกิดปีมะแม่นะคะปีจอปีชวดปีกุลปีฉลูและปีมะโรงค่ะนี่คือนักษัตรตรงแค่ราศีหรือตรงแค่นักษัตรก็ได้แต่ถ้าเขาคนนั้น Amazing มากๆตรงทั้งราศีและนักษัตรผู้ทำนายก็เชื่อว่าอาจจะมีพลังงานบางอย่างดึงคุณมาก็เป็นได้เนาะต้องบอกแบบนี้นะคะไพ่ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ไม่มีวันหมดอายุตราบใดที่คุณมาเจอในครั้งแรกให้ถือเป็นคำพยากรณ์ในช่วงณเวลาที่คุณกำลังดูอยู่ปัจจุบันของคุณนั่นเองนะคะเวลาปัจจุบันดังนั้นถึงแม้คลิปนี้จะเก่ามากถ้าเจอครั้งแรกใหม่เสมอสำหรับคุณและอาจจะเป็นคำตอบให้กับคุณก็เป็นได้ค่ะทีนี้เรามาดูเรื่องราวความรักเมื่อเราได้ราศีนักษัตรเราไปดูฐานตัวเลขที่เกี่ยวพันกับเขาบางคนตรงครบทุกอย่างเลยดีใจด้วยบางคนตรงแค่ราศีก็ถือว่าใช้ได้เนาะเดี๋ยวแม่หมอขออนุญาตไปดูนิดนึงนะคะเขามีตัวเลขสัมพันธ์ตัวเลข9นะคะแล้วก็มีตัวเลข3แล้วก็มีตัวเลข4นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่3นะเกิดวันที่4นะจ๊ะเกิดวันที่9เกิดวันที่13เกิดวันที่14เกิดวันที่19นะคะเกิดวันที่23เกิดวันที่24และเกิดวันที่29ค่ะเขาอาจจะมีความเกี่ยวพันกับคำว่าวันอังคารนะคะแล้วก็วันพุธพุธกลางวันพุธกลางคืนมีความเกี่ยวพันกับเดือนมีนาเดือนเมษาเดือนกันยาอ่ะลองเปรียบเทียบดู934เป็นอะไรกับเขาได้บ้างวันเดือนปีเกิดวันที่เขาเลิกกับเราวันจำนวนปีจำนวนเดือนนะคะหรืออาจจะเป็นตอนที่เราคบกันเลขที่บ้านเลขที่ห้องอะไรก็ตามนะคะลองดูเพราะเลขเขาอาจจะวนเวียนมีตัวใดตัวหนึ่ง934หรืออาจจะครบทั้ง3ตัวเลยก็ได้นะคะในตำแหน่งดวงของเขานะทีนี้เราไปต่อกับเรื่องราวความรักของคุณกันดีกว่านะจ๊ะลุ้นกันได้เลยนะคะเกณฑ์ที่พูดไปไม่ว่าจะเป็นราศีไม่ว่าจะเป็นนักษัตรหรือฐานตัวเลขที่สัมพันธ์กับตัวเขาอะนะคะอาจจะเชื่อมโยงได้ว่า ราศีตัวเลขแล้วก็นักษัตรเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ในใจและเข้าสู่เคสที่ว่าเขาได้ห่างหายไปอาจจะด้วยการไม่ได้ติดต่อกันการไม่ได้พูดคุยกันการห่างกันเพราะความไม่เข้าใจหรืออาจจะมีอุปสรรคเรื่องระยะทางมีเรื่องราวของชีวิตที่ทำให้เราต้องแยกกันแต่มันไม่ได้แบบเกลียดชังเกลียดขี้หน้าแช่งชักและหักกระดูกกันซะหน่อยนะคะดังนั้นความรักครั้งนี้มันจึงเป็นอะไรที่มองว่าไม่ได้ติดต่อกันนานแล้ว และอาจจะไม่ได้พูดคุยกันนานมากจนเขาอาจจะหายไปจากเรดาร์ในใจของคุณแล้วก็ได้แต่เอาละค่ะอย่างที่บอกมันจะเป็นไปได้หรอและสุดท้ายมันก็เป็นไปได้ราศีนักษัตรตัวเลขเหล่านี้กำลังแวะเวียนเข้ามานะคะขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งของ King of Cup บันไดอันแรกและตรงกับตำแหน่ง The Star นั่นหมายถึงว่าดาวจรัส แล้วก็ความคิดถึงมันผุดขึ้นมาในใจของเขาใบหน้าของคุณมันผุดขึ้นมาในใจดังนั้นความคิดถึงมันเกิดขึ้นเมื่อความคิดถึงมันเกิดขึ้นมันก็ spark เนาะ speak spark spoke เลยนะทำให้ความรู้สึกของคุณนะคะทำให้ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันอยาก เมื่อมันคิดถึงอ่ะมันนึกถึง แล้วมันก็เลยเป็นฟีลว่าเฮ้ยเขาทำอะไรอยู่อันน่ะเขาคิดเขาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เขามีแฟนแล้วหรือยัง เขาชีวิตเป็นยังไงเราเลิกกันนานแล้ว มันเกิดเป็นความรู้สึกของความคิดถึงเมื่อตั้งคำถามเมื่อมนุษย์เราอะค่ะมีความต้องการอยากรู้มันก็ต้องเสาะแสวงหาเพราะว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลมันสามารถเชื่อมโยงทำให้เรารู้ถึงเขาได้มากขึ้นแน่นอนค่ะเขาส่องคุณแน่นอนนะเขาส่องคุณถ้าเป็นไปได้อาจบางคู่อ่ะบางคนเนี่ยอาจจะส่องมาแล้วเป็นระยะเวลาหนึ่งอาจจะ 3-4 เดือนที่ส่องมาแล้วก็ได้หรือเพิ่งกำลังจะทักคุณมาแล้วก็ได้นะคะหรืออาจจะทักคุณมาช่วงเดือนมีนาแล้วก็ได้นะคะหรือถอยหลังไป3เดือนนะคะลืมไปคลิปนี้เอาเป็นว่าคลิปอัปเดต อาจจะถอยหลังไปแล้ว3เดือนก่อนที่คุณจะมาเจอคลิปนี้ซึ่งเขากำลังมองคุณอยู่ส่องคุณอยู่จะช่องทางใดช่องทางหนึ่งแต่ส่องคุณแล้วไม่ได้ปิดบังอำพรางค่ะตอนแรกๆอาจจะเป็นแค่ส่องแต่พอเขามั่นใจว่าตัวคุณน่าจะโสดมันอยู่ที่ข้อแม้ว่าถ้าคุณโสด <coughs> ถ้าคุณโสดเขาพร้อมที่จะเปิดพลังงานว่าเขาก็ส่องคุณอยู่นะดังนั้นเขาไม่ปิดบังอำพรางตัวเองหรอกค่ะนะคะถ้าคุณโสดเขาก็พร้อมเปิดตัวไวขึ้นโดยมีนัยยะทางหัวใจแต่ถ้าคุณไม่โสดเขาก็อยากจะทักทายคุณในเชิงของพลังงานภาพรวมคือมิตรภาพดังนั้นเขาไม่ได้ต้องการมาปั่นป่วนหรือสร้างปัญหาให้กับคุณนะคะแต่เขามาเพื่ออยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงมีความคิดถึงแต่มันก็มีข้อแม้ระหว่างคุณโสดกับคุณไม่โสดนะคะถามว่าเขาจะเป็นคนเก็บความรู้สึกไหมเขาจะแสดงตัวค่ะว่าเขาทักคุณเขาอยากพูดคุยเหมือนเพื่อนเก่ามาเจอกันแต่เขาจะเก็บความรู้สึกลึกๆเอาไว้ในใจแต่เขาก็อยากติดต่อพูดคุยกันไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดนะคะเขาก็อยากจะติดต่อคุณพูดคุยเป็นมิตรภาพมีอะไรช่วยเหลือกันได้นะเพราะเขามองว่านี่คงเป็นโชคชะตาแล้วแหละที่ส่งผลนะคะทำให้เขารู้สึกคิดถึงคุณแล้วก็แสวงหาคุณในทางโซเชียลหรือว่าไปเช็คจนเจอคุณจนได้และเขาก็พร้อมเปิดตัวอยู่แล้วนะคะดังนั้นเขาเป็นคนไม่ปิดบังอำพรางส่องก็คือส่องทักก็คือทักแต่เขาจะดูว่าเขาควรทักด้วยปฏิกิริยาที่ เป็นมิตรแบบเพื่อนหรือเชิงของการหยอดหรือว่าเป็นลักษณะต้องทักห่างๆนะคะค่อนข้างมีศักยภาพเพราะเขาอยู่ในตำแหน่งของ King of Cup ก็คือค่อนข้างเข้าใจทุกอย่างนะคะและครั้งเนี้ยมันเป็นความตั้งใจจริงของเขานะคะที่เขาอยากจะมาพูดคุยกับคุณอย่างสบายๆนะคะอาจจะยังไม่ต้องเชื่อมโยงหรือไม่ต้องเปิดเผยอะไรกันหรอกแค่รู้สึกว่าได้ทักทายกันมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะว่าจะมีเกณฑ์ไหมที่เขาจะรู้สึกถึงพลังงานของความรักคุณ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะนัยยะของเขาว่ามันขึ้นมาว่ามี2นัยยะนะคือมิตรกับหยอดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรโชคชะตาอยากจะสื่อสารอะไรนะ โอ้เชิงความรักค่ะ เป็นลักษณะของเชิงความรักอย่างชัดเจนหยิบยื่นความรู้สึกให้มอบให้ยื่นมือผายมือเวลคัมยินดีต้อนรับอยากจับมือคุณอีกสักครั้งนั่นหมายความว่าเขาด้วยอารมณ์และความรู้สึกจุดประสงค์ของเขาตอนนี้เมื่อกี้เรามองว่าเป็นมิตรหรือเป็นหยอดอะไรแต่จุดประสงค์ตอนนี้คือเป็นพลังงานของความรัก แต่ว่าเขากำลังเช็คว่าคุณโสดหรือไม่โสดนะคะ นี่ไงคะ Hangman กำลังคิดอยู่เช็คอยู่ว่าคุณโสดหรือไม่โสดแสดงว่าอยากกลับคืนมาค่ะทีนี้เราไปดูในตำแหน่งของแยกความรู้สึกกันบ้างถ้าบังเอิญเนาะเขาส่องมาว่าคุณไม่โสดอันแน่ถ้าคุณไม่โสดแล้วเขาจะมีปฏิกิริยาอะไรขอสัก5ใบถ้าส่องแล้วคุณไม่โสด ส่องแล้วเขาก็รู้ตัวว่าควรจะทักคุณแบบไหน2ดาบ ควรจะติดต่อคุณแบบไหนพูดคุยเขาถึงได้ส่องคุณก่อน นะคะถ้าบังเอิญส่องแล้วคุณมีแฟนแล้วเขาจะรู้ขอบเขตระยะเส้นแบ่งของการทักทายคุณค่ะตำแหน่งที่1ถ้าเขารู้ว่าคุณมีแฟนแล้วก็แค่ได้เขาเรียกเหมือนบรรจุสำเร็จหรือว่าเป้าหมายสำเร็จหรือได้ค้นคว้าสำเร็จว่าได้รู้ว่าคุณอ๋อคุณใช้ชีวิตแบบนี้คุณมีคนรักแล้วนะคะและเขาไม่ควรที่จะมาทำให้เกิดเรื่อง เวียนหน้าเวียนหัวสำหรับคุณนะคะ โอเคเห็นไหมเริ่มต้นเป็นดาบก็แค่ทักทายพูดคุยกันปกติไม่จำเป็นต้องทุกวัน ทักทายกันบ้างมีอะไรปรึกษากันได้พูดคุยกันได้ไม่ก้าวล่วงค่ะถ้าเขาทักว่าคุณมีแฟนแล้วเขาแค่ทักทายว่าเป็นยังไงบ้างแล้วสุดท้ายเขาก็จะเงียบไปนะคะเพราะเขาไม่ได้คิดอยากจะทักคุณเพียงแค่เป็นเพื่อนนะคะเขามีเป้าหมายว่าเขาต้องการทักคุณเป็นความรักค่ะอ่ะเมื่อ keyword ของเขารู้ว่าคุณมีแฟนก็คือจะ fade ตัวออกแต่ทักทายเนาะมีอะไรติดต่อได้นะแล้วก็ทิ้งทวนแล้วก็อาจจะหายไปทีนี้ถ้าเขาส่องคุณไปมาด้วยพลังงานในใจของเขาคือการเริ่มต้นความรักแล้วบังเอิญเลยนะคุณดันโสด คุณดันโสดเมื่อคุณโสดเขาจะทำยังไงต่อไปอ่ะไพ่แนะนำค่ะเมื่อคุณโสดเขาก็ติดต่อพูดคุยถึงบ้านค่ะนัดเจอพูดคุย มีอะไรมากมายที่อยากจะแบ่งปันนะคะแล้วก็จะเป็นสายเปย์ให้กับคุณเขาจะเป็นนัดคุณออกมานะคะใบที่สองถ้าเขาว่ารู้ว่าคุณโสดเขาก็จะโชว์ว่าเขาไม่อยากใช้คำว่าโชว์ดีกว่าเพราะเขาจะบอกว่าเนี่ยตัวเขาเนี่ยตอนนี้ชีวิตเป็นยังไงสำเร็จแบบไหนพัฒนาแบบไหนก้าวกระโดดยังไงพร้อมที่จะเล่าสู่กันฟังถือว่ามารวยนะคะเพราะว่ารายตำแหน่ง10คทาถือว่ามีความพร้อมด้านการงาน King เหรียญนะคะ แล้วก็เป็น King of Cup อีกถือว่ามีฐานทรัพย์ที่ดี มีหน้าที่การงาน มีความเจริญรุ่งเรืองที่ดี ดังนั้นเขาก็จะบอกว่าชีวิตเขาเป็นแบบนี้นะ แต่เขาอะก็จะทักทายคุณแล้วก็จะนัดเจอคุณข้างนอก เขาเป็นคนอยากนัดเจอ และเขาจะเป็นฝ่ายมาหาคุณนะคะ ใบที่3ค่ะ10อีกแล้วค่ะ นี่10กระทา คิงเหรียญ ราชาทรัพย์ แล้วก็มา10เหรียญอีก รวยไม่รู้จะรวยไง เขาอยากพบเจอคุณ อยากพูดคุย อยากเจอหน้า พอเจอปุ๊บเขาก็มีของขวัญให้คุณทันทีนะคะ อยากเป็นผู้ให้ อยากเป็นสายเปย์ เขามองว่าการพูดคุยก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่การเจอกันมันเป็นอะไรที่เคลียร์ชัด มันเป็นอะไรที่เปิดเผยชัดเจนไม่มีแอบแฝง เขาจึงอยากเจอตัวคุณเป็นๆมากกว่านะคะอ่ะถ้าคุณโสดใบที่4เขาจะทำอะไร คิงอ๋อไม่ใช่คิงเกือบไปแล้ว เขาก็จะเหมือนกับว่าจะนับหนึ่งเริ่มต้น มันมีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วล่ะค่ะ เพียงแต่ว่าเขาเริ่มที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเข้าหาคุณมากขึ้นนะคะ แล้วใบสุดท้ายค่ะ โอเค โอ้อันนี้ไม่ใช่ว่าเขาจะอะไรนะ หมายถึงว่าเขาก็อยากรับรู้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เขาสามารถหยิบยื่นหรือให้ความช่วยเหลืออะไรได้ไหม หรือว่าเราทั้งคู่จะมาพูดคุยอะไรกัน คือมาปรับทุกข์ได้นะ คือทุกอย่างค่ะ เขาพร้อม เพราะว่าเขาพร้อมจริงๆ 10 10 10 10 มา เพราะฉะนั้นถ้าคุณขาดตกบกพร่องหรือคุณมีปัญหาเขาพร้อมช่วย เพราะว่าเขามาด้วยการจุดเริ่มต้นที่คิดถึงคุณ และพอรู้ว่าคุณโสดก็เป็นความรักทันที นี่คือเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาอ่ะต่อไปค่ะ ถ้าคุณกับเขาได้เจอหน้ากัน เขาจะ take action อย่างไร เมื่อคุณกับเขาได้นะเจอกันแล้วนะ จะไปช้อปปิ้ง จะไปเที่ยว จะไปจิบกาแฟ จะไปมองตากันละนะคะ เจอตัวเป็นๆตัวจริงๆละ วันนาฬิกาเริ่มหมุนนะคะ ให้เราทั้งคู่มาเจอกันอ่ะ เขาจะรู้สึกยังไงเมื่อเจอกันแล้ว The World ค่ะ ต้องเจอแน่นอน เขารู้สึกดีค่ะ เพราะเขาตามหาคุณมานาน แล้วก็คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ take action อะไร และณตอนนี้มันถึงเวลาที่เราทั้งคู่จะต้องเจอกันแล้ว เหมือนนาฬิกาชีวิตที่ว่ากันไปเลยนะคะ เมื่อเจอกันแล้วใบที่2นะคะ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าผลมันจะเป็นอย่างไร เราจะไปต่อกันได้ไหม หรือเราจะคุยกันแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่เขาพร้อมที่อยากจะเจอตัวคุณ นี่คือสิ่งที่เขาจะ take action แล้วไม่สนด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะเขารู้ว่า mission นี้มันจะ complete ก็ต่อเมื่อเขาได้เจอคุณตัวเป็นๆ ดังนั้นเขาก็อยากเจอเป็นที่สุด ไม่ได้มองว่าจะดีหรือร้าย ไม่ได้มองว่าจะสวยหรือไม่สวย จะหล่อหรือไม่หล่อ แต่เขามองว่าเขาได้เจอคุณมันน่าจะเป็นคำตอบอะไรในใจเขาได้ค่ะ ใบต่อมาใบที่4นะคะ ถ้าเขาได้เจอคุณคือ การคุยกันก็อีกเรื่อง การเจอกันมันก็อีกรูปแบบหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งมันอาจจะคุณเขามองว่าถ้าเราได้เจอกันในตำแหน่งนี้นะ เขาจะพอใจคุณหรือไม่ หรือคุณจะพอใจเขาหรือไม่ หรือเราจะวุ่นวายใจหรือไม่ เขาไม่ได้สน เขาขอเจอก่อนนะคะ เขามองว่าการเจอกันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ และค่อยตัดสินใจว่าเราเหมาะที่จะเป็นเพื่อนกัน หรือเราเหมาะที่จะเป็นกัลยาณมิตร หรือเหมาะที่จะเป็นความรู้สึกใด เขาค่อยกลับมา ประเมินผลมาตัดสินใจ เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนาน การที่เราพูดคุยกันครั้งนี้ในการเจอกันมันจะส่งผลต่อคำตอบให้ในใจของเขาได้มากมาย เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ได้คิดไกล เขาคิดว่าเราต้องเจอกันก่อน การ take action ก็ยังไม่มีการ take action ต่อไปว่าเขาจะคบกับเรายืดยาวอุ้ยเจอปุ๊บรักปั๊บ เจอปุ๊บกอดปั๊บ ไม่ใช่ อันนั้นมันละคร เพราะไพ่กำลังจะสื่อว่าเขามองที่ความเป็นจริง เพราะว่าถ้าเขาพึงพอใจแต่คุณไม่ได้พึงพอใจมันก็จบ ดังนั้นเขาเลยไม่ได้คิดไกล คิดแค่ว่าเราเจอกันก่อนในตำแหน่งนี้ ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงค่อยว่ากันในตำแหน่งนี้นะคะอ่ะไปต่อค่ะ เราทั้งคู่จะมีเกณฑ์ได้เจอกันเร็วๆนี้ใช่หรือไม่ ขอดูในตำแหน่งคนที่เจอกันแล้วก่อนนะ คนที่เจอกันแล้วอ่ะใครที่เจอกันแล้วดีใจด้วยนะคะ มีเกณฑ์ได้เจอกันแน่ คนที่ยังไม่ได้เจอ โอ้โห อีก 6 เดือนค่ะ ยังไงคุณก็ได้เจอเมื่อรวมเอาใบนี้มาประกบกันนะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง 8 หรือตำแหน่ง 6 นะคะ นั่นหมายความว่าคุณทั้งคู่ยังไงยังไงก็ต้องได้เจอกัน นั่นหมายความว่าคุณทั้งคู่มีเกณฑ์เจอกัน อาจจะเจอกันแล้วได้คุยกันแล้ว มีความคุ้นเคยกันแล้ว ถึงได้นัดพบกันได้นัดพบกัน ถือว่าเป็นเรื่องของการเจอกันค่ะอ่ะ อุ้ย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 แหมอะไรจะ รุนแรงอ่ะไปต่อนะ เพราะอะไรหนอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงอำนวยอวยชัยหรือขีดเส้นให้เรามาเจอคลิปนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะว่ามันเป็นการค้นหากันและกันค่ะ มีคนค้นหาอีกคนหนึ่งอยู่ อีกคนก็รู้สึกอยากค้นหาอาจจะแต่ไม่ได้ take action คือมีการค้นหากันเกิดขึ้น และมีคนหนึ่งเริ่มที่จะพยายามหาทางเข้ามาโชคชะตาบอกนะคะใบที่3และมันคือเส้นทางและการประจวบเหมาะของความรัก ดังนั้นโชคชะตาอยากจะบอกว่าการเงียบหายครั้งนี้มีคนคนหนึ่งที่กำลังพยายามไขว่คว้าตามหารักตามหาคุณอยู่ ก็เป็นเหตุและผลที่เขาจะโคจรกลับมานั่นเองค่ะ นี่คือเรื่องราวความรักของชาวธาตุไฟนะคะ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห อลหม่านใจดีเนาะนะคะ แต่ก็อยู่ที่เหตุและผลของการได้พบกันนะคะ คุณจะพบกันแล้วมีปฏิสัมพันธ์ผลเป็นอย่างไร เอาใจช่วยด้วยนะคะ วันนี้คงไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรื่องราวปฏิปต่อ คลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาว่ากัน วันนี้ลาไว้เท่านี้ค่ะ ใครแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูปรารถนาให้เจอสายรุ้งแห่งรักนะคะ ส่วนใครที่เป็น FC ช่องอยู่แล้วนะคะ เอ็นดูผู้ทำนายกดปุ่ม Super Thanks ได้นะคะ ที่เป็นรูปหัวใจตัว S นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ หรือแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูนะสำหรับวันนี้มีความสุขอิ่มใจนึกถึงราศีเขารู้สึกถึงนักษัตรเขานอนหลับฝันดีฝันถึงเขาได้เลยนะ วันนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะแหมทำคลิปกลางคืนบอกราตรีสวัสดิ์อะค่ะวันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ